สวัสดีครับท่านผู้ชมผมยศพลแสงนิลเป็น Head of Retail Research ของ ยู บี เค เฮียน เป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับที่เราจะกลับมาเกาะติดภาวะตลาดและวางกลยุทธ์การลงทุนกันผ่านช่วง Smart Move by ยู บี เค เฮียน ครับ ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ยตลาดไทยก็มีการผันผวนเชิงบวก และมีการขายทำกำไรบ้างระหว่างทางนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วตรงตามที่เราคาดการไว้ ส่วนหุ้นที่ผมแนะนำไปทั้ง สาม ตัวเนี่ยในวิดีโอที่แล้วก็ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างเช่นตัวที่เด่นที่สุดตัวแรกนะครับคือตัว ไอ เอฟ อี ซี ตอนนั้นแนะนำไป สามบาทห้าสิบ สตางค์และให้เป้าไว้ สี่ บาทนะครับ ปรากฏว่า ไอ เอฟ อี ซี ก็สามารถ perform ได้ดีนะครับ กระโดดขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ปิดอยู่นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นกำไรไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ภายใน ห้า วันนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปตั้งแต่วันจันทร์นั้น ตัวที่ สอง ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ ที่แนะนำไปนะครับ ซื้อตอน สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ เมื่อวันจันทร์ถือว่าเป็นกำไรประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์นั้นนะครับ ตัวที่ สาม Eureka นะครับ ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ซื้อไปตอน สาม บาท สิบสี่ สตางค์ Eureka ก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สาม บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ เป็นกำไรเล็กน้อยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนั้นต้องติดตามดูไปก่อนนะครับ สาม ตัวนั้นที่แนะนำไป เดี๋ยวมาดูสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่จะถึงนี้กันเลย สัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าตลาดไทยจะยังคงผันผวนในกรอบจำกัดอยู่นะครับ โดยมีแนวรับที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด และแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ปัจจัยบวกสำคัญยังคงเป็นเรื่องของการเก็งกำไรก่อนการประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของคสช.นะครับ ประกอบกับการฟื้นตัวของกลุ่มท่องเที่ยว หลังจากการมีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวไป นะฮะทั่วประเทศไทย ส่วนปัจจัยลบที่สำคัญที่อยากให้ติดตามนะครับ ก็คือเรื่องของความตึงเครียดในประเทศอิรักนะครับ ที่อาจจะกลับเข้ามากดดันตลาดทั่วโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในระยะสั้นนี้ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ ก็อยากจะแนะนำก็คือ ทยอยซื้อเมื่อดัชนีพักฐานลงมานะฮะ ถ้าเกิดพักฐานลงมาใกล้เคียงกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดถึงค่อยๆเริ่มซื้อ ขายบ้างถ้าเกิดมีกำไรนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเกิดดัชนีขยับขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ สัปดาห์นี้มีหุ้นมาฝาก สาม ตัวเช่นเคย ตัวแรกจะเป็นตัว ซิม นะครับ เอส ไอ เอ็ม ถ้าเกิดราคาเข้าใกล้ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ แนะนำให้เข้าซื้อเลยนะครับ ขายได้ที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ อัพไซด์อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ สอง ก็คือตัว ดับเบิลยู เอ ที นะครับ ตัวนี้แนะนำให้ถือนานหน่อย ถ้าเกิดราคาเข้าใกล้ หก สตางค์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็แนะนำให้เข้าไปซื้อขายได้ที่ ศู ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ เก้า สตางค์ upside อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องถือนานนะครับ บี เอ็ม ซี แอล ถ้าราคาเข้าใกล้ หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์นะครับ แนะนำเริ่มเก็บสะสม รอไปขายที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ upside อยู่ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนั่นก็คืออัปเดตภาวะตลาดและกลยุทธ์การลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงนี้ผมยศพลแสงนิลต้องขอลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับมาพบกับช่วง Smart Move by ยู บี เค Hian ได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
U O B Kay Hian, your trusted broking partner.